สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกับเราสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมาเด้อพี่น้องมื้อนี้ตำซั่วตั้งตำใส่บักเอิกจ้ะ ตำซั่วใส่บักเอิกมาเด้อตั้งตำเส้นมุนๆคิดอยากจังสี่พี่น้องแล้วก็มีกุ้งจ้ะกุ้งตัวใหญ่ๆเลยพี่นะ ตัวใหญ่มากนะคะ
ลืมน้ำลาย มา
น้องเต้นเอาปะกุ้ง ซิมปะ
แซ่บน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาแล้ว กุ้งมาบ่เผ็ด หัวมันมันเลยเด้ แต่ว่าก็เอาไว้ให้เพื่อนอยู่หรอกพี่น้องกุ้งตัวใหญ่ ของมักลูกไส้ คิดอยากจำมุนๆจังสิพี่น้องคะ จำใส่บักเอิกบักนาว ความเปรี้ยวบ่ต้องถามถึงนะคะเปรี้ยวๆเค็มๆแซ่บ
แซ่บนัว
รสชาติ
แดดดีครับมัน
มาแล้ว นี่บักเขือคืนที่เข้ากันใช่ไหม
ผู้ใดมักเมนูขนมเส้น ฝากเลยพี่น้องจัดเลย
เมื่อวานตำเส้นเล็ก ซื้อมาบ่ถึกเส้นพี่น้องว่าเส้นผัดไทยตอนนั้นว่าซั่น <laughs> ว่าอยู่มันก็เป็นแบบ บ่เหนียวบ่หนุ่มคือจังเขาเจ้าตาม เดี๋ยวคลิปหน้าแก้มือใหม่พี่น้อง ซื้อบ่ถึก
ซื้อผิดเส้นเด้อ
กุ้งตัวใหญ่แฮะ ตำแบบสดจ้ะมื้อนี้
ฝากแม่ก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องที่มีปัญหาด้านสิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดง เป็นฝ้ามา5 ปี 10 ปีใส่ครีมตัวใดบ่หายพี่น้อง ลองเปิดใจครีมเฮาเบิ่งเด้อ แบรนด์เฮาเบิล บ่ว่าจะเป็นโลชั่นทาผิวแห้งทาผิวเร่งขาวเฮาก็มีเด้อ
เป็นไงสั่งกล่อง นี่มาหวัดดีพี่น้องเลยเนาะ สั่งกล่องทายไหม สวัสดีครับมีทางผีมาทางหลัง เข้ามานั่งลงสวัสดีครับเฮ็ดหยัง
ทัน
ถ่ายรูปให้พ่อกับแม่
นะ
ครับ
มันแบดเบิด
เอ้ยบ่ได้สาดเนาะเดี๋ยวแม่สาดไปให้
เบิดอยู่ไส
แบบ
สายสาด เดี๋ยวแม่สาดให้ลูกหาสายสาดก่อน
เสียบพี่น้อง เขาท่าจวดจัด
เปรี้ยวนัวรสที่แซ่บ หวานมากหวาน
มันคนละรส แต่ว่าถ้าผู้ใดตำต้องกินตามผู้นั้น
แม่น
<laughs> มักไผมักมันนะน้องพี่น้อง แต่ว่าแนวกินกินคือกันอยู่ รสชาติของอาหารมันมักคนละอย่าง เฉพาะส้มตำหรอวะ
อย่างอื่นก็กินเข้มเหมือนกันเด้
แนวกินแนวยาก็เข้มเพื่อน เข้มน้ำเลย
อยู่ก็มีอะไรตะกี้ก็บ่เข้มดอก บ่เข้มบ่ขม ติด แซ่บ หมอบอกว่าไงตั้งแต่เจ้ากินอันนี้ บ้าง
แซ่บคักบัด
เส้นมุนๆเนี่ยมันแซ่บ
เสียงอีกา มาจอบไก่น้อยพี่น้อง มาตั้งเถื่อบยานของคน
กูไปแล้ว อู้ตัวนี้
เจิดลงมาตีกันกับไก่
มันกัดอีหยังอ่ะมันกัดลูกตัวใด
แย่งลูก
พอเห็นดำๆ
เป็นไงฮะ
แซ่บแห้ง
มันแบบบ่มีบักเขือขึ้น
ก็ขึ้นไล่น้ำแซ่บ
ขอแค่กรอบได้เบิด
สุดยอดพี่น้องแซ่บนัว รสชาติเมียมัก
เอาไหม
เอาสำหรับมื้อนี้ พาพี่พาน้องมากิน ตำข้าวปุ้น กับอิหยัง
กุ้งอบเกลือ
กุ้ งอบเกลือพี่น้อง แซ่บๆบรรยากาศยามมื้อเช้า
กุ้งยังนะกุ้งยังนะ
กุ้งอบเกลือ เป็นหยัง
นี่แหละพี่น้องจ้า
<laughs> เอาผู้ว่าผิดป่ะ
ถ้ากินบ่สุภาพจังไหนเฮาสองคนก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้เฮาสองคน
ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ